ไปตรวจตามแหล่งอะ แหล่งเก็บเออ นะวันนี้ก็เลยแล้วนี่มีฟ้าทลายโจรเออเอาไว้ใช้เนาะไม่ต้องไปซื้อไปหาทลายโจรมีเจลล้างมือเนาะโอเค
ติดป้ายราคาชัดเจนครับท่าน
เป็นยังไง ช่วยเหลืออะไรไหม ไม่มีนะหมูยังพออยู่นะไม่ขาดตลาดนะ อ้าว แจกแมสก่อนฟ้าทลายโจร โอ้บ่นเรื่องอะไรเรื่องความสะอาดอ๋อเดินเลยไม่คุยด้วยเลยเหรออะไร เลี้ยงเอง แล้วเชือดเองถูกสุขลักษณะเผื่อจะได้ช่วยเหลืออะไรพวกเราเท่านั้นเองนะอย่ากลัวอะไรเลยนะ ไม่บ่นก็ซื้อตามปกติจ่ายตังค์
ราชการจังหวัดฉะเชิงเทราท่านไมตรีไตรศิลานันท์และคณะ
ไม่ต้องให้รถเข้าไปเพราะว่า
อันนี้คือตาใหม่ล่าสุดแล้วค่ะผมแจกให้ไปไปเด็กๆ
เขาไปก๋วยเตี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยวหมูแล้วเป็นไง
ผมมันจะเป็นพวกโรงงานพวกที่เขาซื้อไปทำกับข้าวขายดี
โอเคก็ถูกโอ้มาซื้อร้านหนูเหรอโอเคขอบคุณ
แล้วเขาขาดทุน
โอ้
เขาขาดทุนเขาก็เลยจำเป็นที่จะใช้หมูเป็นหมูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วพอเชือดแล้วล่ะเข้าโรงเชือดแล้ว
เข้าเข้าโรงเชือดมันก็
เรื่อยๆเป็นไง ลูกค้าบ่นอะไรไหม บ่นอะไรอ่ะ
ที่
นี่อ่ะนี่
ครับของผมไม่ขอแต่ใบแล้วตั้งสั่งมาครับ
อ๋อนะแต่เป็นไงลูกค้าบ่นอะไรไหมชาวบ้านก็บ่นเรื่องแพง
ธรรมดาค่ะ
ลองซะด้วยโอเค เป็นยังไงบ้างเออ ไม่ใช่เออนะ นี่ไงแล้วพอรู้แล้ว ชาวบ้านมาใช้บริการคือซื้อเยอะไหม สะอาดสะอ้านอย่างเงี้ยนะโอเค ก็ไม่อยากเลย
ภาพรวมหน่อยไหมคะ
ทีละอันนี้ไม่เสร็จ อะไรเสร็จ
ทำก่อนนะ
ทั้งของสดทั้งผักทั้งหมูทั้งไก่ทั้งเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นเนี่ย ยอมรับฮะว่ามันก็ขึ้นตามตามกลไกตลาดนะฮะส่วนว่าการกักตุนการที่จะขายสินค้าเกินราคาไม่มีนะครับแล้วก็ได้ถามพ่อค้าแม่ค้าแล้วเขาก็โอเคพอใจสินค้าไม่ขาดราคาก็ขายแล้วก็ยังกำไรอยู่ได้อย่างเช่นร้านนี้นะครับเป็นร้านหมู นะครับขายหมูจาก ซี พี แล้วก็มี กรมปศุสัตว์ปศุสัตว์จังหวัดนะครับก็ไปตรวจแล้วก็ปรากฏว่าร้านนี้ได้มาตรฐานก็เลยให้ป้ายปศุสัตว์โอเค โอ้นี่เลย
ท่านไมตรีไตรศิลานันท์และคณะ ตรวจเยี่ยม
มัน <laughs> ก็ดูทุกร้านนะคะแต่นี้เราก็ต้องหาของถูกมั่งแพงมั่งอย่างเงี้ยค่ะต้องเอาไปถัวกัน
แล้วร้านนี้ถูกหรือแพงคะ
ก็ราคาพอดีอะค่ะ
สังเกตป้ายอะไรไหมคะเวลาเวลามาซื้อเนี่ยค่ะ
สังเกตป้ายสังเกตสินค้าด้วยค่ะ
เอาของมาแจก ลังหนึ่งหมด เก็บค่าเช่าสองเดือนนะช่วงนู้น ค่าเช่ากี่เดือนเลยนะ เออเดี๋ยวทรัพย์สินมากันอีกเออนี่มะขามนี่ยังไง
มะขามของแปดริ้วนี่แหละค่ะ อร่อยค่ะ ร้อยยี่สิบค่ะ
ให้คนเข้ามาซื้อเยอะๆ
ใช่ค่ะ
เพราะเมื่อกี้ไปตลาดบ่อบัวนี่เจ้าเก่าแก่ เออเป็นยังไงมั่ง หมู
หมูอะฮะ
ขาดไหมเรื่องแรก
ไม่กล้ามามานั่งกินอาหารอะไรเพราะว่าคิดว่าไปขายไม่ได้
อ๋ออ๋อก็ซื้อกลับบ้าน ขายไม่ได้
ครับผม เราก็ขายคนกิน
นะนะเนี่ยเนี่ยมาหมดอะพาณิชย์อะไรเนี่ย
แม่เนี่ยเดือนนี้ยังไม่ได้จ่ายค่าเช่าก็เลยอ่ะ
ก็พยายามประชาสัมพันธ์นะให้เขาคนเข้ามาเดินเนี่ยนะ
ค่ะ
นี่ก็เหมือนกันมั่งตั้งแต่หกโมงเช้าเลิก
ตลาดอะมันตอนนี้เว้นระยะห่าง
โอ้แต่โควิดสิบเก้า
ห่างมากเลยไม่มีคนเดินตลาด <laughs>
ห่าง